ร่วงกันให้ยับและเนรนาทเทกระจาดกันซะทุกเหรียญเลยนะครับ Bitcoin เป็นการ confirm pattern ที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวาน ใครได้ติดตามก็หวังว่าจะได้ทำตามแผนนะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดคุยถึงทิศทางของ Bitcoin หลังจากเกิด pattern นี้เกิดขึ้นแล้ว เราจะเอายังไงกันต่อดี ถ้าผมจะรอช้อนเนี่ยจะรอช้อนจุดไหน หรือผมควรจะช้อนดีไหมครับเนี่ยทำไมมันร่วงแรงขนาดนี้ และไปติดตามอัปเดตเอาคอยหลายๆเหรียญเนี่ยเสียทรงกันไปบ้างหรือยัง ผมทั้งอัปเดตทองคำกันด้วยครับ กาแฟไม่ได้ชนนานก็หยิบมาชนหน่อยแล้วกันฮะ ชน สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้มาพูดคุยถึงทิศทางของ Bitcoin การร่วงลงรอบนี้ มันเกิดจากสาเหตุอะไร ทำไมล่ะถึงต้องร่วง และเราควรจะรอจุดไหนดี ผมจะกล้าเข้าช้อนอยู่ไหม ก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมฝากเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมเนาะ เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุด ส่วนลดค่าธรรมเนียมนั้นหมายความว่าอะไรครับ อย่างเช่นผมเทรดอยู่ตอนนี้เนี่ยครับอ่าได้มาประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับไม้นี้ ซึ่งแน่นอนครับมันมีค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดเนี่ยกลับคืนไปอ่าใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมก็ฝากมาเทรดที่ OKX กันด้วยนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยอ่ะแล้วไม้นี้ก็เป็นไม้ที่ผมได้ทำตามแผนนะเนาะซึ่งผมได้บอกแล้วว่าผมมองเป็น คิว เอ็ม แอล นะผมก็ไป ที พี แล้วช่วงประมาณช่วงนี้นะครับช่วงนี้ช่วงนี้แถวนี้แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วผมก็มาเข้า short ใหม่ครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยกดให้ผมหน่อยนะครับคนละไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปอย่าลืม Subscribe ก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตด้วยนะโอเคใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับก็คงจะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าผมเองได้เปิด long ไปช่วงนี้นะครับจากการเกิดสัญญาณ bullish divergence และผมก็มองเป็น คิว เอ็ม แอล pattern นะหรือ คิว เอ็ม นะครับที่ตรงนี้เป็น lower low นะผมก็บอกเหตุผลเพื่อนๆไปแล้วและผมก็บอกไปแล้วว่าผมจะไป ที พี ช่วงไหนนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นช่วงไหล่ขวานะถ้าเรามองไปที่ and shoulder ก็ได้อ่าและปัจจุบันนะครับถามว่าถึง target ของ คิว เอ็ม แอล หรือยังก็ต้องบอกว่ายังนะเพราะว่า target ที่เราวัดไว้เนี่ยจะอยู่ที่โซนด้านล่างประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆครับใครได้ทำตามแผนเมื่อวานก็ต้องดีใจด้วยบางคนอาจจะรอ short โซนนี้นะครับซึ่งผมกับสมาชิกเองจริงๆเราก็รอโซนนี้เหมือนกันนะแต่มันยังไม่ครบ trade setup ของผมเนี่ยผมก็เลยยังไม่ได้ให้เพื่อนๆสมาชิกกดกันนะครับอ่ะก็อื่นแผนการเทรดของผมเนี่ยผมจะบอกแค่เพื่อนๆสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เนาะเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทครับเพื่อนกดสมัครได้เลยโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ข้อมูลเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนรวมถึงใน Discord นะอันนี้จะเป็นแผนห้อง Member นะครับอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยผมเพิ่งบอกไปช่วงบ่ายสามสิบนาทีนะครับก่อนที่จะร่วงแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมแอบบอกไม่ทันนะครับและเนี่ยผมเข้าไปก่อนเนาะอันนี้ผมบอกไม่ทันจริงๆนะเพราะว่ามันแบบกระทันหันมากๆแล้วก็จะเป็นแผนอื่นๆนั่นแหละครับที่เราได้เข้ากันไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็จะมีห้องทั่วไปนะที่เพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วมพูดคุยกันได้นะครับอ่าผมก็แชร์ไว้ในนี้นะ อันนี้ว่าผมเนี่ยเปิดไปแล้วผมแบบบอกสมาชิกไม่ทันนะครับมันแบบรวดเร็วไปหน่อย ทีนี้ส่วนตัวของผมเองเนาะผมไม่มั่นใจนะครับ ตอนนี้ว่าราคาเนี่ยจะ rebound ขึ้นไป เพื่อที่จะลงต่ออยู่ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะ เราลองมาดูโมเมนตัมกันก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตามโมเมนตัมเนี่ยอืมถ้าผมดูตามในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ก็แอบจะเริ่มมองเป็นสัญญาณ bullish divergence ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้มั่นใจถึงแรงขายจาก แมค ดี ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ฉะนั้นแล้ว คือยังต้องแอบมองว่าเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่เหมือนกัน เรามีการคุยกันไปเรื่องการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ของ Bitcoin ที่โซนประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ซึ่งลงมาถึงยังก็ต้องบอกว่ายังเลย รวมไปถึงสภาพคล่องที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนะครับ ว่ามีตั้งแต่ช่วงโซนประมาณ สองหมื่นแปดพัน โอ้โห อันนี้ยิ่งเป็นโซนที่หนาเตอะมากยิ่งขึ้นนะ ทั้งโซน สองหมื่นหกพัน และก็ สองหมื่นสองพัน นะครับ รวมถึงโซนด้านบนก็ยังคงมีเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันเป็นไปได้หมด เช่น ราคาอาจจะขึ้นไปถึงด้านบนก่อน สามหมื่น สามหมื่นสองพัน แล้วค่อยลงมา สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับ จะเป็นแบบไหนก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเอาข้อมูลมาประกอบในการตัดสินใจ เพื่อวางแผนการเทรดเพิ่มเติม ส่วนอย่างเช่นไม้นี้ของผมเองเนี่ย ผมว่านะ ผมอาจจะต้องเริ่มมองถึงจุดที่อาจจะต้องพิจารณา ที พี บ้างแล้วนะ แล้วผมอาจจะเลือก stop loss มาใกล้ๆ และแผนจะเอาไงต่อเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังกันที่ท้ายคลิปนะครับอ่าส่วนราคาไทยเนาะ เป้าในภาพระยะต่อไปเนี่ย ผมยังมองโอกาสไปที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น อยู่ ไปมาดูกันที่ ethereum การร่วงลงมารอบนี้เนี่ยเสียทรงขาขึ้นเลยหรือเปล่า จริงๆ ethereum เนี่ยใน time frame daily เนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวอะไรที่ชัดเจนมากมายนักนะ ผมยังมองเป็นการพักตัว เพื่อที่จะยังไปต่อได้อยู่ ถ้าถ้านะครับไม่ได้หลุดโซนกรอบสีเขียวของผมตรงนี้นะนะครับ ฉะนั้นโซนกรอบสีเขียวของผมเนี่ยสำคัญมากๆครับ ต่อไปมาดู บี เอ็น บี กันบ้างก็ต้องบอกว่าถ้าเรา run ตาม trend line ในภาพระยะสั้นเนี่ย จุดนี้เป็นการหลุด trend line ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในภาพระยะสั้นอาจจะมีการ rebound หรือไม่ก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าสัญญาณในการกลับตัวที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ยผมยังไม่ได้เห็น อาจจะต้องรอก่อน อาจจะลงมาถึงจุดนี้ก็ได้ครับ ประมาณช่วงจุดกึ่งกลางของ volume profile ประมาณ สามร้อยสิบสาม ไปเป็นลิงก์เช่นเดียวกันนะ ผมก็มองว่าใครที่ run trend มาอยู่นะ ก็อาจจะยังไม่ได้เสียทรงมากมายนะครับ แต่ถ้าแท่งเทียนปิดแบบนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าดูไม่ดีแล้วอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วอาจจะโฟกัสครับว่าโซนสีเขียวของผมช่วงนี้เนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด เนี่ยหลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะเริ่มดูไม่ดีเนาะ ต่อไปเป็น โอ เค บี นะครับ โอ เค บี จริงๆ อันนี้ผมก็เคยทำแผนไว้ให้เนาะ ผมมองเป็น triangle ในภาพใหญ่ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเริ่มเสียทรงเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่า high เนี่ยเริ่มไม่สูงขึ้นแล้ว เริ่มวิ่งเป็น channel sideway ขาลงแล้ว ที่โซนประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับ ถ้าใครอยากจะพิจารณาเข้าเทรดเพิ่มเติม ผมมองไปที่โซนนี้นะครับ ต่อไปเป็น DOT จริงๆ DOT ก็ซึ่งถ้า DOT เนี่ยผมมองว่าถ้าหลุด low นี้นะครับ ช่วงกรอบนี้เลยนะ ที่ประมาณ หก จุดหนึ่งสอง อันนี้เนี่ยควรจะต้องยอม cut ไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้หลุดเนาะ trend line เนี่ยนะครับ เห็นไหมแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ปิดหลุดตรงนี้เนี่ยยังพอ run trend ต่อไปได้นะครับสำหรับใครที่ถือ DOT อยู่นั่นเองอ่ะ เอ อาร์ บี ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมกับสมาชิกเองเนี่ยได้มีการเข้าเทรดนะครับซึ่งผมก็ได้บอกให้ขายไปตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการหลุดโอ้เรียกได้ว่าหลุดช่วงรับสำคัญช่วงนี้ด้วยนะมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่าถ้ายังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวเนี่ยถ้าเราดูในภาพระยะสั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นนะอาจจะต้องโฟกัสที่ช่วง low เดิมเลยนะครับอันนี้หนักหนาสาหัสเลยนะอาจจะโฟกัสที่โซนนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ประมาณ หนึ่งจุดสามแปด ว่าจะเกิดสัญญาณในการกลับตัวไหมถ้าไม่เกิดต้องรอโฟกัสที่โซน หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองสอง ไปเป็นเหรียญ Flow ที่เพื่อนๆขอมาใน Discord นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเหรียญ Flow เนี่ยอะไรครับเริ่มมีการปิดหลุด Triangle ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเริ่มมีการอะไรครับปิดหลุดเป็นที่เรียบร้อยอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าทรงเริ่มดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะมีการแหย่ไส้ทะลุช่วง demand zone สำคัญในภาพระยะสั้นลงมานะครับใน time frame สี่ชั่วโมงอีกผมก็เลยให้นัยสำคัญไปที่อาจจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะยังลงต่อได้อยู่นะครับสำหรับเหรียญ Flow นั่นเองต่อไปเป็นกาล่าเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับการพุ่งขึ้นมารอบนี้เป็นสัญญาณ Hidden Bearish Divergence เกิดขึ้นหมายความว่าเห็นไหมราคาที่ต่ำลงแต่โมเมนตัมดันสูงขึ้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับถ้าเป็นกรณีนี้นะจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า โดยประมาณครับอันนี้อาจจะต้องรอโฟกัสที่จุดนี้หรือบางคนบอกว่าไม่น่าร่วงหรอกครับแอดทรงก็ยังไม่ได้แย่อ่ะก็เช่นเดียวกันครับสามารถ run trend ต่อไปได้กรณีที่หลุด trend line นะครับหลุด trend line เพื่อนๆก็ค่อย cut ก็ได้หรือบางคนอยากจะเข้าช้อนเพิ่มผมก็มองเป็นช่วงกรอบนี้ลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับสำหรับ เอ ดี เอ เนาะที่ผมได้บอกไปว่าถ้ากลับลงมา retest จุดนี้เนี่ยยังไม่ได้ปิดหลุดเรายังคงโฟกัสว่า เอ ดี เอ จะยังไปต่อได้เพราะว่า trend line ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ เอ ดี เอ ยังไม่ได้ปิดหลุดแนวโน้มขาขึ้นสัญญาณในการกลับตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับแสดงว่าผมยังให้ทิศทางไปก่อนนะยังเผื่อใจไว้อยู่นะครับว่าอยากอาจจะเป็นการพักตัว เพื่อที่จะไปต่อได้อยู่จนกว่าว่า เอ ดี เอ เนี่ยจะปิดหลุด trend line ขาขึ้นตรงนี้ครับไปเป็น เอ พี ที เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมค่อนข้างเซ็งกับเขาเหมือนกันนะครับซึ่งเขาได้เบรกแนวโน้มขาลงออกมาเนี่ยกับการ พักตัวรอบนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้วิ่งเหมือนกับหลายๆเหรียญเลยนะจริงๆผมว่าทรงเขาก็ค่อนข้างสวยไส้เทียนระยะสั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเริ่มมองว่า เอ พี ที เนี่ยจะดูไม่ดีแล้วแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยผมจะเลิกสนใจเขาแล้วนะครับอาจจะรอโฟกัสที่ด้านล่างเลยที่ แปดจุดสี่ ฉะนั้นแล้วจับตาเราดูครับที่ low ประมาณ สิบจุดหก เจ็ด โดยประมาณถ้าปิดหลุดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดูไม่ดีต่อไปเป็นอะตอมนะครับอะตอมก็ต้องบอกว่ามีการ break trend line แนวโน้มขาลงออกมาเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ยังมองเป็นการกลับลงมาพักตัวเพื่อที่จะไปต่อได้อยู่นะ target เนี่ยยังแอบมองไปที่แต่สิ่งสำคัญที่ต้องโฟกัสก็คือถ้าหลุดช่วง low เดิมประมาณ สิบจุด หกเจ็ด อันนี้เราก็ต้องโฟกัสในการเปลี่ยนแผนเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเพื่อนๆต่อไปก็เป็นทองคำเนาะซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองเป็น คิว เอ็ม แอล นะครับให้โฟกัสที่จุดนี้เมื่อวานเนี่ยก็มีการเด้งลงมาถึงจุดนี้จริงๆ แล้วก็เด้ง rebound ขึ้นไป แต่ว่าสุดท้ายครับไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะ คิว เอ็ม แอล pattern ที่จะกลับตัวเนี่ยกำลังพักตัวอยู่ดีก็ร่วงหลุดแนวโน้มนี้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครได้เข้าตรงนี้และได้ ที พี ใกล้ๆเนี่ยคงจะพอได้กำไร แต่ถ้าใคร เอส แอล ที่ไส้เทียนเนี่ยก็ต้องมีการ เอส แอล ไปที่เรียบร้อยแล้วก็หลายคนที่เข้าเทรดทองเนี่ยอาจจะต้องโดน เอส แอล ไป เราไม่สามารถผ่านเส้นค่าเฉลี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงไปได้เห็นไหมครับจุดนี้แล้วก็จุดนี้ด้วยนะครับซึ่งแนวโน้มของทองตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เราจะเห็นนะครับว่า trend line เนี่ยเราลองลากมาเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ไหมครับ low นี้มา low นี้ต้องโฟกัสในแนวโน้มขาลงเอาไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นการเด้ง rebound เพื่อยก high ยก low เห็นไหมครับเนี่ยยก high ยก low ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย อาจจะโฟกัสที่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับช่วง รับสำคัญเดิมนะจะตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยด้วย ที่ทองคำได้มีการเบรกออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นจุดนี้ช่วงประมาณ พันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงช่วงประมาณ พันเก้าร้อยหกสิบ ครับเพื่อนๆและใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX เนาะที่นี่มีส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุด ผมฝากเพื่อนๆมาคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผม เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมเนาะส่วนลดค่าธรรมเนียมนั่นหมายความว่าผมเปิด position เนี่ยนะครับมีค่าธรรมเนียมแน่นอนครับทุกๆที่เพื่อจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยกลับคืนไปนะครับและก็ที่สำคัญแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ครับเพื่อนๆเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาท ข้อมูลผมจะอัปเดตในชุมชน และก็ใน Discord สำหรับสมาชิก แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเป็นสมาชิกผมแล้วเนี่ยจะได้กำไรอยู่เรื่อยๆ จะรวยเละจากแผนของผมเนี่ยไม่ใช่นะครับโอเคเรามาดูเหตุผลกันก่อน ก็ผมได้บอกไปแล้วเนาะว่า Bearish Divergence เนี่ยยังคงปกคลุมทิศทางของ Bitcoin ใน Time Frame สาม Day หนึ่ง Day แล้วก็ Time Frame อื่นๆเนี่ยเรามาระวังแนวโน้มขาลงหรือการพักตัวของ Bitcoin เอาไว้ด้วย และก็จะยังมีโซนสภาพคล่องที่โซนด้านล่าง สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นสองพัน มีโอกาสทั้งหมดที่ราคาอาจจะลงไปล้างสภาพคล่องที่โซนนั้นๆนั่นเองนะครับส่วนมุมมอง Bitcoin ของผมเนี่ยผมยังมองโอกาสที่จะลงมาที่ช่วงโซนนี้แล้วกันครับประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย จะตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงด้วยเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ Bitcoin มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ด้วยเห็นไหมครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อย สี่ร้อย ซึ่งในภาพระยะสั้นเนี่ยผมไม่ได้มั่นใจนะผมอาจจะมองเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อ หรืออาจจะลงต่อไปเลยก็ได้ อันนี้ผมไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าจุดที่ผมจะโฟกัสเนี่ยมันคือจุดด้านล่างแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ใครได้ทำตามแผนในคลิปเมื่อวานจาก คิว เอ็ม แอล Pattern กันบ้าง หรือมีใครโดน เอส เอส ส่งกันมาบ้างนะครับ ยังไงลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยเนาะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะวันกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ